ตอนนี้ เราได้ไปกระสือเรียบร้อย เห็นหัวข้าไหม เขาไม่เห็น สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Super Bear Adventure ทุกคนคงจะงงว่าแล้วหัวของเรา ไปไหน <laughs> เรา เราไปซื้อไอ้นี้มาเลยนะคะ อันนั้นอะ อันนึงนะเดี๋ยวพาไป เสียงจะแปลกๆหน่อย เนี่ยนี้ เราจะซื้อหัวนี้ สองร้อยบาท อันนี้สองร้อยบาท ซึ่งมันก็ซื้อยากอยู่ แต่เป้าหมายของเราคือจะมาเล่นแบบนี้ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน เป็นไง ผิวของเราเปลี่ยนไปแล้ว ของเรามีขอบดำๆเพิ่มเติมมา ไปเล่นกันดี ไปเล่นกันดีกว่า อันนี้เลย กดไปเลย ไปแล้ว มาถึงแล้ว ไปกันต่อ <laughs> ไปไหนดีทุกคน กดบันไดดีกว่า ขึ้นไป เจอเต่า แล้วก็ต่อยมัน ไปไต่ต่อดี เก็บเหรียญดีกว่านะทุกคน เฮ้ย ทางลงอะไรเนี่ย อืมสามารถทำลายได้ด้วย เดี๋ยวเอาเอาว่าได้ตัวเลยร้องจัง อืม เดี๋ยวเราหาก่อนนะ เราเก็บเหรียญหาเหรียญก่อน แล้วก็มาสำรวจแมปด้วย แล้วเราก็ให้คุณผู้ชมดู เกมนี้มันได้สนุกแค่ไหน สนุกมาก ป้าอุ้ยอุ้ยกงจักงอกงจักงอ ไป เฮ้ย ไอเต่านี่จ้า เอาที่เต่านี่จ้านี่เกิดไปกระต่ายนี่หว่า อ้าวอืมตายสักที เฮ้ยโมนาลิซารูปหมี ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็มีข้อดีก็คือสามารถเก็บ achievement ได้ อืม เดี๋ยวเราเก็บไปแล้ว ถ้าทุกคนตกมาก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แค่เราขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ละ ถ้าให้ทุกคนหาตรงที่มีละที่ที่มีตรงรูปเท้าอ่ะ ถ้าทุกคนเจอรูปเท้านั่นแหละเราจะขึ้นมาได้ ไปกันต่อ เอ่อ นี่กันทุกคน โอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วนึงนะเพื่อน อืม ไม่หา อืม ขวางอยู่ใด อ่ะต่อยก็ไม่โดน กระจอก จกว่ะ นี่แน่ต่อยก็โดนละ อืม จุ๊บจุ๊บ โอเค ไปไหนต่อดีอ่ะ ทางนี้ น้ำ แล้วเมื่อกี้มันก็ตกน้ำตาย เออ เออมันต้องมาขวาง อันนี้คือทางสู้กับบอสนะ เออ ไม่ต้องมาขวาง นี่คือทางสู้กับบอสนะ จะอ่านป้ายก็อ่านได้ แต่ต้องฟังให้ออก โอ้ยเรียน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  ใส่เป้ใส่เป้ใส่เป้ อืม เดี๋ยว เออสวัสดีเพื่อน เดี๋ยวช่วย นะ อ่ะ อืม ติดติดติดเอาไงเอาไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนึงนะ มันติดติดดับดับเว้ย โอเค อืม ไม่ติด มันก็ติดเหมือนเดิม อืม น่าจะทุกคน อันนี้คือเราเล่นผ่านแต่นะก็อยู่ที่เรากดนั่นแหละ มันได้ไม่เสียเวลานะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะ ให้เล่น เราสามารถขึ้นไปเก็บเหรียญได้ด้วย อ่ะ ขึ้นมาดีกว่า อยู่ด้านล่างมันเสีย อันนี้คือโคลนนะ เอ้ยไม่ใช่โคลน นี่คือน้ำเมือก ถ้าเราโดนน้ำเมือกคือ คือมันเดินช้า มันไม่ มันไม่เสียเลือดหรอก แต่มันเดินช้า โอ๊ย เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เออจริงด้วย อันหนึ่งนะทุกคน โอ๊ยติด ติด ติด โอ๊ยติด โอ๊ยติด ลงมาตรงนี้ เออตรงนี้นี่ไง เฮ้ย มี มีนี่ด้วย นี่คือเพื่อนเหรอ เนี่ย คนไม่ถึงหาย จึ๊กโอเค ตรงนี้ก็มีอาชีพ เมนนะแป๊บนึงนะทุกคน เราทั้งพาสำรวจแมพแล้วก็พาดูหา achievement อ้าไม่ถึง oh my god man ไม่ถึงได้ยังไง อืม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 หนึ่งนะทุกคน อืมไม่ถึงเหมือนเดิมนะ อันนั้นนะทุกคน เอาแหละตอนนี้เราขึ้นมาได้แล้วนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเย้ได้แล้ว achievement น้องเต่านี่เอง จากนั้นมี achievement ต่อไปที่อยู่ในใต้น้ำ ซึ่งน้ำในเกมนี้มันก็ดู สวยหรูดี แต่เราแนะนำเลย ว่าเรามาทั้งสำรวจแล้วก็มาทั้งหา achievement ใช่ไหม เดี๋ยวใต้น้ำนะ มันมีปลา มันมีปลา เดี๋ยวดูเหลืองก่อน achievement ใต้น้ำแบบ ไม่ได้อยู่ใต้น้ำในขนาดนั้นอะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดู ให้ทุกคนเดาตรงนี้เดี๋ยวเหลืองก่อน นี่เลยน้องเป็ดอยู่ในน้ำ เก็บ ไปแล้วน้องเป็ด เยี่ยมเลย แล้วเราก็ไปที่อันนี้นะทุกคน เราต้องมา เอ่อ achievement มันก็มีแค่นี้แหละที่เราเก็บมาได้สามอันนะ แล้วพาสำรวจแบบอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกัน ก็คือตรงนี้ อ่าบ้านหลังนี้ทุกคนคงจะงงว่าบ้านนู้นคือบ้านอะไร เดี๋ยวพาไปสำรวจเดี๋ยวขอเก็บเหรียญสามเหรียญก่อน อืมขวางมากเลยพวกเต่าเนี่ย เต่าติดเชื้อ ไปกันต่อ อืม เจ็บ ไป เอ๊ะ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  อืมบ้านหลังนี้ใช่ไหมทุกคนที่ทุกคนงงอ่ะ ซึ่ง เนี่ย มันจะให้เราเก็บแล้วครบหนึ่งร้อยสองร้อยห้าสิบเอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเออสองร้อยห้าสิบใช่เลยให้เราเก็บครบถึงเราจะสามารถมาเชื่อเจ้าหมีราชาได้นะ ไป มาก่อน มาตรงนี้ดีกว่า จุ๊บ ไปไหนต่อดีอ่ะ ไม่นะต่อยให้หน้าแตก ไป จุ๊บเก็บเหรียญนะคะเก็บเหรียญ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ อืม เก็บเหรียญเก็บเหรียญ แค่นี้สำรวจก็มีแค่นี้ทุกคนถ้าอยากดูต่อก็ต้องติดตามช่องเราแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ดูคนแรก